ว้าว คันนี้ก็เป็น4ประตูเตี้ยนะครับ 2020 นะครับผมเป็นรถรุ่น 2020 นะครับ ผมจะปล่อยส่งมอบในกลางเดือน 12 นี้นะครับ ตอนนี้แต่งเสร็จแล้วนะครับ รอลูกค้ามารับ ลูกค้าจ่ายเงินเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่ครับ สีเทาดำนะครับ ไม่ใช่สีดำนะ สีเทาดำ ล้นไหมครับ ล้นหน่อยๆนะครับ ผมก็พอคุยกับพี่ๆเขาได้นะครับว่านิดเดียวนะครับ อันนี้หน้ากว้างนะครับ 9.5 นะ ข้างหลัง 10.5 นะครับ มาดูยางนะครับ ฝาครอบสีแดงนะครับ น็อตล้อสีน้ำเงินนะครับผม ขนาดยางนะครับ จะอยู่ที่245 45 R18 นะครับ อันนี้ข้างหน้าข้างหลังจะไม่เท่ากันนะครับ ดูอันนี้นะครับ อันนี้ข้างหลังนะครับ จะเป็น275 45เอ้ย275 40 R18 นะครับ ก็ต้องเป็นสเปคนี้นะครับผม สวยๆนะครับ อันนี้ไม่มีซุ้มล้อนะ ไม่มีโป่งล้อนะครับ ความสวยเราไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับผม อันนี้รุ่น 2020 นะ ถ้ามองกันจริงๆก็ไม่หนีกับตัวซุ้มล้อ เอ้ยโป่งล้อนะครับ แล้วแต่มุมมองคนนะครับผม ว่าชอบแบบไหนนะครับ นี่ครับผม เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมทำเรื่องส่งเอกสารก่อนนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากได้รถทรงนี้นะครับผม ติดต่อมาได้นะครับ เซลเต้ยโปรแรงนะครับ เบอร์โทรตามนี้นะครับ คันนี้โหลดหลัง3นิ้วนะ ข้างหน้าไม่ได้โหลดนะครับ สไตล์วัยรุ่นนะครับ แต่งแบบเพียวๆนะครับ ไม่หนานะครับ นี่ครับผม อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ กดติดตามไว้นะครับ เป็นไงครับผม รถล็อกเปิดไม่ได้นะครับ กระบะ liner ยังไม่ใส่ให้นะครับ ส่งมอบ 17 ธันวานี้นะครับ ไปนะครับ ไปจริงๆนะครับผม สวัสดีครับ